ครับ คือ
ทำไม ไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เห็นครับ
ดีมาก
เห็นอะไร อ่า คุณพยุงเพิ่งมาเหรอคะ
ก็มาช้ามัวแต่เซ็ตผมอยู่
อ๋อเชิญเลยค่ะ
รู้ไหม ใครฆ่าอาริยา
ฮะฮะใครคะ
พยูน
ฮะ
ไม่ได้ฆ่า
วิ่งวับได้เหี้ยมาก
แต่จะบอกให้เขาได้ว่า ใคร
ใครคะเป็นของข้า
นางอุสามณี
กูไม่ได้ฆ่า อย่ามาใส่ร้ายกู